กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเต้เรนเจอร์นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมมาอยู่กับเว็บเคลมเหรียญคริปโตคลิกนะครับผมนะก็เว็บนี้นะครับ ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าอ่าผมไม่ได้เข้ามานานนะ ก็นั่นแหละนะครับนะ ก็เรามาดูว่าเรานะครับจะทำการถอนได้หรือเปล่านะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตให้ดูนะครับผมนะสำหรับมือใหม่นะครับ ก็เว็บนี้เป็นเว็บใหม่ๆนะครับผมนะ ก็คือถอนได้ตลอดเลยนะครับผมนะ ก็ผมบอกเลยมีแค่ดู พี ที ซี Short Link Faucet แล้วก็ Big Faucet คือรางวัลใหญ่ ก็โอเคเลย ตอนนี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมสมัครเข้ามาลงทะเบียนปุ๊บท่านผู้ชมจะมี balance อยู่ศูนย์ผมแนะนำให้เชิญเพื่อนนะครับ ลงไปในกลุ่มเยอะผมเชิญแค่ หกสิบ คนเองนะเออผมเชิญแค่ หกสิบ คนเองนะครับ เราจะได้รับค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนของตัวนี้ผมก็ผมก็มาทำเนี่ย ผมเก็บเหรียญคือแบบหน่วย สิบ ร้อยพันหมื่นแสนล้านนะ สิบเก้า ล้าน สามร้อย ล้าน พันสามล้านครับผมนะ ก็นั่นแหละนะครับ ประมาณนี้เลย ก็ส่วนของข้างล่างนะครับ ท่านผู้ชมก็เห็นใช่ไหม นี่พวกนี้เห็นไหม ก็มีให้เคลมนะครับ ก็คือแลกได้เป็น บี เอ็น บี ที เอ็กซ์ ltc อ่า เนี่ย Solana Zcash Ethereum โอ้ Ethereum นี่ก็ได้เหมือนกันนะเนี่ย คือ Ethereum นี่ ผมบอกเลยเดี๋ยวผมจะแลกเป็น TRX แล้วเรามาดูกันว่าผมจะได้กี่ TRX เออ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ก็โอเคนะครับผมนะ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็ชิวๆเลยนะครับผม โอเคครับผม ก้อนแรกนะครับ ให้เรามาดู พี ที ซี ก่อนแล้วกันเนาะ ง่ายๆนะครับ กดเข้ามาดู พี ที ซี พี ที ซี วันหนึ่งก็จะมีแค่ สิบสี่ พี ที ซี นะ ก็จะได้รับอยู่ที่ล้าน ล้านสี่ ก็กดเข้าไป อันนี้ดู สิบสอง วิ รอตรง พี จี วอต ตรงนี้ให้ครบนะครับผมนะ ชิวๆครับผม นะ เรามาเคลมกันฟรีๆนะครับ กดไลค์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ แล้วกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมนะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากผมนะ ก็โอเคครับ แล้วหลังจากนั้นกดตรงนี้แล้วก็ รอสักครู่นะครับ มันกำลังขึ้นคำว่า ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ เขาบอกว่าติดต่อ reCAPTCHA นะครับ อ๋อ ผมแก้ captcha ไม่ได้ครับผมนะ เออ น่าจะเป็นเกี่ยวกับเน็ตหรือเปล่า อันนี้ท่านผู้ชมก็ลองมาแก้ดูนะครับผมนะ ในส่วนของตรงนี้ก็โอเคเลยนะครับนะ ก็แค่นี้นะครับ รอมันปุ๊บอะไรแบบนี้นะครับ เกี่ยวกับเน็ตผมแน่นอนนะครับ ดูมันหมุนนะครับผมนะ โอเคครับผม อย่างนั้นก็มาดูที่ short link แล้วกันเนาะ short link ก็ทั้งหมดก็จะมี สี่สิบสอง short link นะครับผมนะ นี่ short link ก็จะได้รับอยู่ที่ประมาณ สองร้อย ล้านหรือ ยี่สิบ ล้าน coin นะ น่าจะ ยี่สิบ ล้าน coin นะ ไม่ใช่ดิ น่าจะ สองร้อย ล้านนะครับ หน่วย สิบ ร้อยพันหมื่นแสน ล้านล้านล้านใช่ไหมครับ สองร้อย ล้านนะครับ ในส่วนของของตรงนี้ก็มาทำกันได้นะครับ ก็บางอันมันก็จะได้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบสอง ล้าน สี่สิบสอง ล้านประมาณนี้ครับ สี่ล้านสองแบบนี้บ้าง ก็จะได้รับพลังงานอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ นะครับผมนะสำหรับเว็บคริปโตคลิกตัวนี้คือแบบสุดยอดมากเลยนะครับได้เหรียญเยอะมากบอกเลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็น faucet นะครับประมาณโอ้โหน่าจะหนึ่งนาทีหรือเปล่าได้รับอยู่ที่แสนเอ็ดนะครับผมนะพันครั้งต่อวันนะครับก็ทำการกดเลขเลยครับ เซเว่นครับ three ครับ two แล้วก็กดฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติแล้วก็เลือกนะครับ captcha ที่เขาให้ทำการเราเลือกนะ แล้วหลังจากนั้นนะครับให้มากด ให้เรากดตรงนี้นะครับโอเคนะครับก็ขึ้นกูจอบแบบนี้เรียบร้อยนะครับก็ ไม่จำกัดนะครับ อ๋อสามสิบวินาทีครับก็มารับในส่วนของ Faucet ตรงนี้กันได้นะครับแล้วก็อีกอันนะครับคือ Big Faucet นะครับ Big Faucet จะอยู่ที่ประมาณสิบนาทีจะได้อยู่ที่ล้านสอง coin ก็ลองเอาล้านสองคูณห้าร้อยครั้งดูว่าจะได้เท่าไหร่ประมาณห้าร้อยล้านหรือห้าพันล้านนั่นแหละก็ลองคูณดูนะครับก็โอเคประมาณห้าพันล้านนะครับผมนะห้าพันล้านหรือห้าร้อยล้านประมาณห้าร้อยล้านนะครับผมนะถ้าละทุกๆสิบนาทีถ้าใครขยันหน่อยก็นั่นแหละมาเคลมกันได้โอเคครับผมนะง่ายๆเลยนะตรงนี้ก็ให้แก้ captcha เหมือนเดิมนะครับนะก็อ่า four นะครับเอ้ย flip นะครับไฟล์ ไฟล์นะครับผมนะไฟล์ แก้ไปไฟล์ a t ฉันไม่ใช่โปรแกรม Autonomous รถจักรยานยนต์ครับ แล้วก็กดตรงที่ผมบอกชิวๆครับ เราสายฟรีกูจอบเห็นไหม ก็ได้มาอีกแล้วนะครับ นี่นะครับผมนะชิวๆเลยนี่เรียบร้อยโอโอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูส่วนของการถอนกันเลยนะก็ส่วนของการถอนนะครับผมจะแลกเป็นเหรียญตอนนะก็เดี๋ยวขอทำการเอาที่อยู่ของ TRX ใน Faucet Pay มาก่อนนะครับ โอเคนะครับวางที่อยู่ TRX ไปนะครับผมจะถอนทั้งทั้งหมดเลยแล้วก็กดตรงที่ withdraw นะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ เรียบร้อยครับผม good job นะครับหน่วยสิบร้อยโอ้โหกี่ล้านอ่ะหลายร้อยล้านเลย พันสามพันล้านนะวะ เออนั่นแหละเข้ากระเป๋าของผมไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปเข้าไป เดี๋ยวเราก็เข้าไปดูกันนะครับว่ายอดเข้าหรือยังนะครับ ท่านผู้ชมครับก็ตอนนี้ยอด TRX ของผมก็เข้าไปเรียบร้อยนะครับประมาณสาม TRX นะครับก็การชำระเงินปกตินะครับถอนเข้าเร็วมากนะครับผมก็บอกเลยก็โอเคนะครับอย่าลืมนะครับมารับกันได้นะครับในส่วนของตรงนี้ก็คือแบบชิวๆเลยนะครับผมนะถ้าใครว่างก็คือแบบนั่นแหละครับได้เยอะมากผมบอกเลยถ้าเราดู short link อีกโอ้โหได้โคตรเยอะแล้วก็ พี ที ซี ก็อาจจะได้น้อยหนึ่งถ้ามันมีสิบสี่ พี ที ซี นะครับก็คือสิบสี่โฆษณาก็ประมาณนี้เลยนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราก็มาเจอใหม่คลิปหน้าครับนะคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากผมนะครับคลิปที่มีประโยชน์นะครับแบบนี้เลยนะครับรับเหรียญคริปโตจะเล่นฟรีกันไปฟรีๆนะครับก็โอเคนะครับผมนะสวัสดีครับผม